สวัสดีครับ วันนี้ครับที่ไปดีพายายไปรอครับผมวันนี้ไปผามออีแดง เดี๋ยวรออีกคันนึงครับผมคันด้านข้าง ไปกับพร้อมครอบครัวใหญ่ครับผมวันนี้ มื้อนี้ว่าสิไป เดินทางไปผามออีแดงนี่ประมาณ 150 กว่ากิโลประมาณ160 โลครับผมอยู่ จังหวัดศรีสะเกษครับผมติดชายแดน อยู่หม่องเขาพระวิหารครับผม ไปตอนนี้เขาหอดมาหาแล้วครับผมเดินทางจากพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดที่บ้านเกิดครับผมขี่มา ตอนนี้เราก็มาแวะปั๊ม เติมอุปกรณ์เติมน้ำมันเข้าเซเว่นไปเดินทางโย
มึงมานี่หมอกพี่น้องเอ้ย นี่แต่หมอกเนี่ยบ่เห็นเลย บางทัศนียภาพด้านหลังมันเลยหมอกขาวผมเลยนะ จำลองเขาพระวิหารครับ หัว คือบาสูเป็นเพี้ยนมาจากไหนเป็นเพี้ยน นี่จำลอง โอเคไปเอาขึ้นไปเทิงมันครับอู้นสูงไปนั่งไป ทางขึ้นครับผมทางขึ้นไปตรงจุดชมวิวที่หนึ่ง ที่สามารถมองเห็นเขาพระวิหารได้นู่นครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไป แถวนี้ก็จะเป็นสุขา ข้างล่างก็มีสุขาครับผมข้างบนก็มีสุขา นี่เป็นมุมจิบกาแฟตรงนู้นข้างบนครับผม โอ้ เนี่ยอยากซะ มีให้นั่งถ่ายรูปด้วย ตรงนี้กว้างจริง โอ้โห ครับผมชมกัน อย่างกล้องช้าๆนี่ไฮไลท์ นี่ไฮไลท์ นี่ ทางลงภาพแกะสลักนูนต่ำครับผมเดี๋ยวภาพไปมึงนี่ลงลงลงมานี่ นี่ เสียวอ่ะบอกเลยว่าทางนี้เสียว อันนี้สุดเขตเราเลยเด้อ นู่นตรงชาติไทยตัดไปนู่น นะครับนี่เขาพระวิหารที่นี่ครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้มันรกแล้ว เห็นไหมมือสั่น ต้นไม้ขึ้นเต็มเลย ไปดูไฮไลท์กัน ไปดูไฮไลท์กัน เดี๋ยวครับผมนี่ กันเป็นสามเปรียบเทียบแบบมีสามองค์ ปึ๊บ มีสามองค์ครับ นี่
แดงเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมไปต่อไม่ไหวเหนื่อยมากครับผมบอกตรงขึ้นเขาเหนื่อยมาก โอเคครับลากันเลยนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า